วันนี้ช่องไข่มุกแม่น้อยพาม่วนจะพาไปซื้อของเล่นนะคะ
ไปไงคะ
ขับรถไฟฟ้าไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็ใกล้จะถึง
ต้องถอยรถไหมคะ
ไม่ถอยค่ะ
อ๋อ
ต้นตรงไปเลย
โอเค อยู่ไกลไหมคะ
เออไม่ค่อยไกลหรอกค่ะ
อ๋อ ขับดีๆนะคะ
โอเคจ้ะถึงแล้ว
<laughs> โอเค
ถึงเร็วมาก
ไปค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อของ
ค่ะ
ของร้านยายหมวย
ยายหมวย นู่นยายหมวยนั่งอยู่นู่น โอ้
วันนี้คือร้านยายหมวย
โอ้
เออคุณขาขอซื้อ
เจ๊หมวยค่ะ
ของเล่น ขอซื้อของเล่นเออหนึ่งกล่องนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้กี่บาทคะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ้ยหนึ่งร้อยบาทเลยเหรอคะ เดี๋ยวจ่ายให้นะจ๊ะ
อันนี้คือร้านประจำไหมคะ
อ๋อ นี่ร้านประจำมา
ซื้ออะไรบ้างล่ะคะ
เหรอ
วันนี้จะซื้ออะไรบ้างคะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมจ๊ะ จ่ายบาท
จ้า
อุ้ยจ่ายบาทนะจ๊ะ
โอ
โอ้ย้มีที่สแกนด้วยค่ะ
รูดบัตรเลยเหรอ โอ้โหสุด
เปลี่ยนนะคะ พอดีเมื่อกี้บัตรห้างค่ะ
โอ้
ห้าง
บัตร
กี่บาทนะคะ
บัตรห้างคืออะไรบัตรพัง
เอ็ดค่ะ
ห้างคือพัง โอ
กี่บาท้คะ
ยเนาะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ้า
มีมุกตลอด
ทำไมบัตรคุณมันห้างล่ะคะ
มันวงเงินเต็มเหรอ
อ๋อ พอดีเมมเต็มค่ะ
มันไม่มีเงินเหรอคะ
ฮะ
มันไม่มีเงินมีแต่เงินส
มันไม่มี โอ้
โอ
ดค่ะ
มาจ่ายเงินส้ดก็ได้ค่ะ ร้านนี้รับทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
โอเคจ้า
เงินสดก็รับค่ะ
โอเคจ้า
ทำไมคุณไม่ซื้อผักซื้ออะไรบ้างเหรอคะ
นู่นผักก็มีนะคะมะละกอ
อ๋อ พอดีเอิมพอดี
มีมะละกอ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อก่อนจ้ะ
โอ้ โอ้
โอ้ดูเชิญเลือกเลยค่ะมะละกอ
ไหนเลือกก่อน อือหื
อันนี้ขอเอาเอาเหลืองเหลืองหน่อยนะคะ
อ เหลืองๆ เอาพร้อมกินเลยนะคะ
เออเอาพร้อมกินเลย อันนี้อันนี้น่าจะ
เอาลูกไหนคะ
อันนี้น่าจะเออเหมือนจะเหลืองอยู่นะคะ
อ่า โอเค
เดี๋ยวพรุ่ง
คุณกินคุณชอบกินไหมคะมะละกอคุณชอบไหม
ถ้า ถ้ามันอถ้ามันอร่อยเดี๋ยว เดี๋ยวมาซื้อทุกวัน
เออเอาไปลอง
ค่ะคุณชอบกินชั่งกิโลด้วยนะคะ
อันเอออันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเพิ่งค่ะเรียกแป๊บหนึ่งอันนี้
อ่าอู้ลูกนี้สวย
อันนี้ลูกนี้สวยอยู่นะ
โอเค ชั่งน้ำหนักเอ้ยชั่ง
งั้นลองมันนี้นะคะ
อ่า
คุณไปชั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้จ้ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
งั้นเราจะชั่งน้ำหนักก่อน
โอ้ มีประโยชน์
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหหนึ่งกิโลพอดีเป๊ะ
หนึ่งกิโล
สุดยอดเลยไปถามแม่ค้าที่โลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่คะ
โลละยี่สิบบาทค่ะ
โอ
เพื่อ้ถูกแค่ค่ะ
โอ้ยนึกว่าจะต่อตัวนี้
<laughs> เออ
ยี่สิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
จ้ายี่สิบบาทจ้า
จะจ่ายให้นะจ๊ะ
บ้านยายเย็นปลูกสวนมะละกอเยอะมาก
อืม อืม
กำลังสุก
มาอุดหนุนทุกวันหน่อยนะคะมะละกอกำลังสุกเยอะเลย
โอ้โห
หรอ
คุณ
อ่า
จ๊ะ
ชอบกินมะละกอไหมคะ
ชอบจ้ะ
โอ
อือหือ
้
ใส่ถุง
เก่งมาก
มะละกอมีประโยชน์
ให้หน่อยจ้ะ
ใส่ถุงโอ้ยแม่ค้าไม่มีถุงยก
โอ้ไม่มีถุงเลยไม่เป็นไรประหยัดโลกร้อนค่ะ
ยกลูกไปใส่รถเลยค่ะ
จ้า
โอเค โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันเล
ไป
ย
โอ้ ไอซีนะคะ ไอซีเลยค่ะ ไปค่ะ วันนี้ได้มะละกอกับของเล่น ช้อปปิ้งสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยจ้าเดี๋ยวต่อไปถ้ากลับบ้านถ้าถึงกับถ้ากลับบ้านถึงแล้วเนี่ย
อือหือ
เราจะไปทำให้ดูนะคะ
อืม จ้า โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางค่ะเดี๋ยว
อ่ะอย่าเพิ่งมา
เดี๋ยวอีกหลาย
กินมะละกอบะมากินมะละกอโชว์
อ่า
เดี๋ยว
หน่อย
แอ
อุ๊ยอุ๊ยลืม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 
น อ๋อ <laughs> จะขับยังไงไม่มีคุณเปิดกุญแจ โอเคค่ะ แอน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 บ้านอยู่ไกลไหมคะ
ก็อยู่ไกลจ้ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวเรามารีวิวมะละกอกัน
โอเคค่ะถึงบ้านแล้ว
ไปกินมะละกอกันในตู้เย็นค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะกลับบ้าน คราวนี้เราจะไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโชว์มะละกออย่าเพิ่งไปโชว์มะละกอเราเนี่ยต้องมาโชว์ของเล่นก่อนเพราะว่าของเล่นเราซื้อมาหลายวันแล้ว
อือฮึ โอเค จ้า
อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งวางนะคะ
อืม จ้า
อันนี้มีหลายอัน
ไปค่ะไปรีวิว <laughs> โอเคค่ะ โอ้ย มันจะถูกหนาได้ในบักยางบักฮุ้ง
ได้แล้ว
เดี๋ยว คุณยายคุณยายจ๋าวันนี้มาซื้อพอดีไปซื้อมาเดี๋ยว
กลับมาแล้วจ้า
โอ้ไปซื้อของมาเหรอคะ
วันนี้จะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวของเล่นก่อนค่อยรีวิวอันนี้รีวิวคนละอย่าง
รีวิว จ้า
โอเคค่ะ
อ่ะ
เออเปิดตรงไหน
แอว
อ่าเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ค่ะ
เปิดตรงนี้ เดี๋ยวไม่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองจะทำเป็น
อ่ะ อ่าฮะ
อันนี้ต้องใส่ถาดด้วย
โอ้โหได้อะไรมาบ้างคะ
อ่า นี่ฐานยังไม่ได้มา ว้าย <laughs> ทิ้งทำไม
อันนี้เราต้องต่อต่อก่อน
อ่า
ต้องต่อ
มันคือเครื่อง
ประกอบก่อนนะคะ
อันนี้คืออันนี้คือเครื่องปั่น
เครื่องปั่นเหรอคะ
น้ำปั่น
จะทำน้ำมะละกอเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
ปั่นมะละกอก็ได้นะ
โอ๊ย
โว้ย โว้ยตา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 ยเป็นอย่างเนาะบานนี้
เดี๋ยวมันมันพังนิดอุ้ยตายตายตายพังหมดเลย
โอ้ยมนภาคเหมือนหรอบ่หันได้บ่เนาะ
เดี๋ยวอันนี้มันจะเป็นต้องต่อ
อืม อันนั้นเป็นที่ปั่นมันถูกแล้วล่ะค่ะ
ไม่ค่ะที่ปั่นถูกแล้วแต่ตรงนี้มันต้องที่ฉันจำได้ทีหลังร้านนี้ไม่ซื้อแล้วค่ะ
อ่า <laughs> โว้ย
โอ้ยคุณทำหลุดมือเองนะคะ
เออ เป็นไงคะ
โอ้ยมันคือไฟบอไร
ไม่เป็นไรค่ะ เอาใส่ก่อนเออ
ไม่ต้องอะไร
อ่า
แม่ค้าเอ้ยลูกค้าทำเป็นแล้ว
ค่ะ
แต่มันแค่มีต้องมีแค่ปั่น
เดี๋ยวทำให้ไหมคะ
ไม่ต้องอะไรจ้ะ
มือบ่ได้มันลงบ่ได้หรอกมือน้อย
<laughs> อีไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบให้ค่ะ เอาทำอื่นๆก่อนค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวทำมันอื่นก่อนโอ้ยไม่ไง
มาค่ะ ค่ะ โอ้โห ว้าย
ร้านนี้ไม่ซื้อแล้วค่ะของเล่น
โอ้ย มาค่ะ
อ้าวไปกินมะละกอบาดนี่เอานี่
เอออันนี้ อันนี้นะคะเอออันนี้เราเราไม่ชอบแล้วค่ะเราจะเอาไปทิ้ง
อาจารย์มะละกอมาบัด
<laughs> ว้าทิ้งทำไมล่ะคะ เสียเงิน
ทิ้งเราเลยค่ะ
โอ้ย เอาลงดีๆนะคะ เดี๋ยวประกอบให้ค่ะ
โอเคจ้ะ
ไป
อ่ารีวิว
ต่อ
เอามากิน
มะละกอ
มา
มะละกอบัด
ค่ะ
วันนี้
อาจารย์มะละกอมาค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวมะละกอนะคะ
นู่นอยู่นู่นค่ะตู้เย็นค่ะ เจ๊เปิดไว้แล้วค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวมะละกอ
วิธีกินมะละกอเหรอคะ
มะละกอมีประโยชน์นะคะ
มะละกอทำมาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ
อ่า
ทำมาได้หลายเดือนแล้ว
อ่า
อันนี้จะเป็นมะละกอที่มัน
เอา มะละ
สุก
ฮอน
ฮอลแลนด์ค่ะ
อ๋อ
มะละกออันนี้มันมันมันสุก
โอ้โฮ
สุกแล้วเราก็เอามากินเราจะเอามาขายก็ได้
มันมีประโยชน์ไหมคะ
มีประโยชน์เดี๋ยว
มีวิตามิน
ทำให้อะไร
มันมีวิตามินด้วย
ทำให้ผิวอะไร
ผิวขาวค่ะ
ผิวจะสวยเหมือนผิวมะละกอเลย
โอ้ผิวสวย
เดี๋ยวกินลองกินก่อน
อือฮือ <chuckles> ดูหน้า ฟินมากเลยค่ะ โอ้โฮ อร่อยไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
มะละกอร้านนี้อร่อยไหมคะ
อืมเดี๋ยวมาซื้ออีกนะจ๊ะพรุ่งนี้
ว้า วโฆษณาให้หน่อย
จ้า เดี๋ยวแม่
โฆษณาให้ยายหน่อย
เดี๋ยวแม่ค้าเก็บมาอีกจ้า
คุณยายหน่อย
มีสวนเยอะแยะเลย
อืม เยอะแยะเลยค่ะมะละกอ
ทุกคนมาซื้อเลยนะคะ
จ้ะ
อืม อร่อยมากเหรอคะ
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โฮ อร่อยตาเหลือกเลย <laughs> อุ๊ย เด็กชอบกินมะละกอ กินแล้วจะถ่ายง่ายด้วยนะคะ อึง่ายด้วยค่ะ ยาระบายนะคะ ว้าว อื้อฮือ หวานเย็นชื่นใจ <chuckles> หวาน้ตาลอยเลยนะคะ
โอ หวานทำไมตาเป็นขึ้นอย่างนั้นล่ะคะ
โอเค เรามาปิดกล้องกันบัดนี้ บ๊ายบาย
กดไลค์ช่องไข่มุกแม่น้อยพาม่วนด้วยนะคะ
ว้ายเต็มปากเลย โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะคุณยาย บ๊ายบาย <chuckles> บ๊ายบายค่ะ